สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยครัวครับในคลิปนี้จะพาท่านมาปักชำและปลูก ผักชีลาวนะครับผม ก็วัสดุก็ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ดินนะครับไม่ต้องรดน้ำมากเลยทีนี้ คือต้นผักชีลาวมันต้องการน้ำได้นะครับตัวนี้ไม่เป็นไรก็ผมเอาฟองน้ำเก่าจากการล้างจานเนี่ยครับที่ไม่ได้ใช้แล้วก็คือสภาพเยินเลยเนี่ยครับผม นำมาตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับผม อะไรไม่ได้ใช้ก็เก็บมาใช้กันนะครับผมไม่งั้นก็ทิ้งไปนะครับผม ตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับทั้ง แผ่นฟองน้ำแล้วก็แผ่นใยขัดครับผมใส่คู่กันไปเลยครับผม ไม่ต้องเก็บนะครับผมอันนี้ย่อยสลายยากเราก็นำมาทำประโยชน์กันนะครับผม ทีนี้ภาชนะปลูกผมใช้เป็นกระถางเตี้ยนะครับในการปลูก ปักชำผักชีลาวนะครับผม ก็เอากากมะพร้าวรองก้นก่อนเลยนะครับผมกันดินไหลครับผม เมื่อย่อยสลายก็สามารถชุ่มอุ้มน้ำได้ด้วยนะครับตรงก้นเนี่ยครับผม เป็นกากมะพร้าวที่เราเหลือๆจากการทานกันนะครับ มานำมาตากไว้ใช้ครับผม ทีนี้นำฟองน้ำที่เราตัดนะครับผมลงคลุกเคล้ากับดินปลูกครับผม ดินปลูกเนี่ยผมใช้เป็นดินถุงนะครับดินถุงแล้วก็ดินหมัก จากเศษอาหารแล้วก็เปลือกไข่ครับพอได้ประมาณ2เดือนสภาพมันย่อยสลายแล้วก็นำมาใช้กันได้เลยนะครับผม ผสมกับดินปลูกถุงเนี่ยครับผมแล้วก็คลุกเคล้า กับฟองน้ำลงไปครับผม ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการชุ่มน้ำให้กับดินนะครับผม เนี่ยครับผมคลุกเคล้าแล้วก็นำมาใส่ใน กระถางปลูกเลยนะครับผม เนี่ยครับ มันย่อยสลายยากมากแต่มันก็ทำประโยชน์ให้แก่เรามากเหมือนกันนะครับผม ดีกว่าทิ้งกันไปนะครับผมนำมาคลุกเคล้ากับดินครับผม มันอุ้มน้ำอุ้มปุ๋ยได้นะครับผม เวลาเราลดน้ำหมักลดอะไรมันก็จะชุ่ม ช่วย ความชุ่มชื้นให้แก่ดินครับ ยิ่ง ประเภทอย่างผมนี่คงไม่ค่อยลดน้ำแล้วก็ช่วยได้เยอะครับพวกนี้ครับผม เนี่ยครับคลุกเคล้ากับดิน แล้วก็ดินปิดหน้าเขาหน่อยครับ ทีนี้ก็มาถึง เนี่ยครับเป็นต้นถือว่าเป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วกันนะครับผม เป็นต้นที่ปลูกไว้ก็คือจากกิ่งใหญ่นะครับผม ก็คือเด็ดไปทำอาหารเรื่อยครับตัดไปทำอาหารกันเรื่อยครับผักชีลาวครับแตกยอดมาก็กินแตกยอดมาก็กินทีนี้จะทำ แตกยอดมาก็คือเราจะไปปักชำขยายนะครับผมเนื่องจาก มันงามครับงามเสร็จยิ่งงามยิ่งกินยิ่งงามยิ่งกินไม่ทันครับผมทีนี้ก็ต้อง นำมาปักชำกันอีกครับ เนี่ยครับผม นี่สู้แดดน่าดูครับผม ใส่แกงไปแล้วหอมขึ้นมาเลยนะครับผมแต่ละใบแต่ละยอด เนี่ยครับทีนี้เราก็เลือกตัด ยอดเลยนะครับผม ตัดยอดเพื่อไปปักชำ ดูกิ่งที่สมบูรณ์นะครับไม่ค่อยแห้งค่อยร่วงนะครับผมใช้กิ่งสดเลยครับกิ่งที่สดๆด้านบน นี่ครับตัดมาชำกัน ปลูกไว้ก็ได้กินครับเหมือนเดิมครับปลูกไว้ก็ได้กินปลูกอะไรก็กินอันนั้นครับอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นไปครับผม เนี่ยครับผม มีเวลาก็ปลูกกันไป นี่ครับแต่ละยอดแต่ละต้นเด้งๆทั้งนั้นเลยนะครับผม มีพื้นที่น้อยก็ปลูกตามน้อยมีพื้นที่มากก็ปลูกตามมาก เนี่ยครับเอาไม้แหลมค่อยๆทำดินให้เป็นโพรงๆนะครับผม แล้วทีนี้ก็จับต้นนะครับกดนิดหน่อยครับกดให้พอรากมันสามารถเดินได้ครับผม เนี่ยครับ เด็ดๆไปหน่อยเด็ดโคนหน่อยแล้วก็เสียบครับผม ผักชีลาวเป็นผักชีเป็นผักที่คือนิยมกินกันมากครับผมแล้วก็ คือปักชำติดง่ายทีนี้ก็เราก็ใช้ปักชำแต่ก็ช่วยวัสดุ แปลกปลอมที่ใส่ไปนี่คือฟองน้ำล้างจานนะครับมันจะช่วยในการ อุ้มน้ำครับผมอุ้มน้ำอุ้มปุ๋ยไว้ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่สามารถทำให้ดินและรากเน่าได้นะครับผม นี่ครับผม น่ากินกว่าน่าปลูกครับตอนนี้ครับผมน้ำลายไหลเลยครับผมอ่อมครับแกงอ่อม นี่แหละครับ พอเราปลูกแล้วมันก็ได้กินตลอดนะครับแต่ก่อนผมไม่ค่อยได้ทำนะครับผม พอมีเวลาช่วงไหนปุ๊บก็จับเสียบจับปลูกกันไว้ครับแล้วก็ปล่อยไว้รดน้ำบ้างครับเนี่ยครับพอได้กินได้ปลูกกันครับผม เนี่ย กิ่งงามๆครับผม เนี่ยครับใบเด้งๆเลย สีสันสวยงามมัน ผมว่ามันเป็นไม้ที่กินใบแล้วมันค่อนข้างสวยงามนะครับมันเป็นไม้ประดับได้เลยนะครับตัวนี้ พอเด็ดมาหน่อยพอกินมันออกเลยครับเสน่ห์ของผักชีลาวนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็รดน้ำกันครับผมเนี่ยครับ แรกๆก็คือเพิ่งปักชำก็ใช้ฟอกกี้ฉีดกันหน่อยครับผมพอให้ดินมันชุ่มรากเดินได้นะครับผม เสร็จแล้วก็เก็บไว้ที่ร่มนะครับพวกนี้ก็เก็บไว้ที่ร่มนะครับผม วันแรกเขาจะหงอยๆหน่อยพอลาสลดขึ้น แต่พอโดนน้ำอยู่ไปสักพักหนึ่งก็จะยอดจะเด้งขึ้นนะครับผม แล้วก็ให้เราได้เก็บกินกันอีกครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับมีอะไรก็แนะนำกันได้นะครับผม ปลูกง่ายๆกินง่ายๆอยู่กันง่ายๆครับสบายๆครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ